สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆ นะคะ ค่ะ มื้อนี้จันสุวรรณนะคะ เอื้อยนิถาเด้อค่ะ สิพาพี่น้องมาชมสวนกล้วยของเอื้อยนิถาเนาะจ้า ที่เอื้อยนิถาปลูกไว้ ปลูกกะเมื่อปีที่แล้วจ้า ปลูกได้ปีหนึ่งเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าปีหนึ่งกะมาได้มีเครือแหน่อยู่จ้า แต่ว่าปีนี้คือเข้าปีที่สองเนาะจ้า เดี๋ยวเอื้อยนิถาสิพาเบิ่งเนาะนะคะ พาชมสวนเนาะจ้า อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าเด้อนะคะ กล้วยน้ำว้า เอื้อยนิถาได้แนวกล้วยน้ำว้านี่มาตั้งแต่กันทรลักษ์เด้จ้า ไปซื้อเพิ่นมาเนาะจ้า เพิ่นขาย แต่กี้นะคะ แต่ก่อนน่ะเพิ่นขายหน่อละ 30 บาทจ้ะ หน่อละ 30 บาท ต้นหน่อต้นพันธุ์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เอื้อยนิถาก็ซื้อมาทั้งหมดก็ประมาณ 200 ต้นนะจ้ะ 200-300 ต้นเนาะ ที่ซื้อมาแต่กี้เนาะจ้ะ อันนี้ก็ซื้อมา เวลาเพิ่นขุดเพิ่นก็จะขุดทั้งหน่อให้นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นขายหน่อละ 30 เนาะจ้ะ เพิ่นมาขายหน้าทาง ก็เลยซื้อมาเนี่ย เวลาเพิ่นขายให้ก็จะประมาณนี้ล่ะจ้ะ หน่อที่สมบูรณ์ประมาณนี้ หน่อละ 30 บาทเนาะจ้ะ เอื้อยนิถาไปซื้อมา มาปลูก ปีนี้ปีที่สองเด้อค่ะ กล้วยนะคะ สวนกล้วยของเอื้อยนิถาเนาะจ้ะเนาะ อาจสิฮกแน่ เพราะว่าฝนมันตกหว่างอาทิตย์ก่อนจ้ะ ก็เพิ่งหยุดตกไปมื้อวานค่ะ แต่ว่าก็ยังชุ่มชื้นอยู่เนาะ ว่าสิตัดหญ้า แต่มันก็ตัดบ่ทันได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันจื้นแฮง เอื้อยนิถาก็เลยบ่ตัดจ้ะ อันนี้ก็เป็นข่าเด้อจ้ะ เป็นข่าเหลือง ข่าเหลืองปีที่แล้วเฮาก็ขายไปหลายกออยู่จ้ะ หลายเติบอยู่นะคะ อันนี้ข่าเหลืองของเอื้อยนิถาเนาะจ้ะ ข่าเหลืองก็สิสมบูรณ์อยู่จ้ะ ส่วนของข่าเหลืองเนาะ ข่าเหลืองปลูกปีที่แล้วจ้ะ ปลูกพร้อมกันกับกล้วย อันนี้คือกล้วยเนาะจ้ะ ระหว่างการอันนี้ก็เอื้อยนิถาก็สิปลูกดอกแคนำเนาะค่ะ ก็สิปลูกดอกแค มีดอกแค มีกล้วย แล้วก็มีข่านะคะ อันนี้คือสวนของเอื้อยนิถาเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย อันนี้พวกข่าก็สิปลูกแซมกันไปจั่งซี้ล่ะค่ะ สวนกล้วยของเอื้อยนิถาใหญ่อยู่เด้จ้ะ ใหญ่เติบค่ะ ใช้เวลาว่างในการเฮ็ดเนาะนะคะ หลังจากไปเฮ็ดงานก็คือเสาร์อาทิตย์เฮาก็ได้เฮ็ดเนาะ เฮาก็ได้มาปลูกจั่งซี้แหมจ้ะ ปลูกกล้วยมันก็บ่ยากเนาะ ก็คือเฮาขุดแล้วก็ปลูกนะคะ ขุดปลูกลงไปก็บ่ได้อิหยังซี้นะ อันนี้ระหว่างก็สิปลูกต้นผักชะอมนำนะคะ มีผักชะอมนำ เดี๋ยวเอื้อยนิถาสิพาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พามาเยี่ยมสวนยามแลงๆนะคะ ว่าเฮาเฮ็ดหยังกันแหน่เนาะเฮามีหยังแหน่จั่งซี้เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นสวนกล้วย มันก็เริ่มถอกแล้วจ้ะปีกายมันถอก แต่ว่าบัดนี้น้ำท่วมแหมจ้ะศรีสะเกษน้ำท่วมปีกายเนาะกล้วยนี่มันสิตายเบิดเดะพี่น้องกล้วยในสวนนี่มันสิตายเบิด เพราะว่ามันจืดแห้งปีกาย บัดนี้พอตายแล้วพี่น้องฮู้บ่ ว่ากล้วยพวกนี้เนี่ยจั่งต้นนี้มันสิเกิดขึ้นมาเนี่ย ต้นใหญ่ๆสิมันเกิดขึ้นมาชดเชยที่ต้นที่ตายลงแหมจ้ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าสวนกล้วยเฮายัง มีคือเก่าจั่งซี้นะจ้ะ บัดนี้เอื้อยนิถาก็เอาขี้งัวมาใส่ เอาขี้ฝุ่นมาใส่มันก็เลยได้ผลขึ้นมาเหมือนเดิมจั่งซี้แหมจ้ะ ในสวนพังพีก็สิเป็นข่าเนาะจ้ะ อันนี้เป็นข่าเกษตรแดงน้อยนะคะ ข่าเกษตรแดงน้อยเป็นสวนข่าของเอื้อยนิถาที่ปลูกไว้เนาะจ้ะ เพราะว่ายามนี้มันก็ยามซุ่มมันจืดแหน่มันก็อยากสิใบด่างแหน่เนาะจ้ะแต่ว่าข่าเกษตรแดงน้อยบ่ตายเด้อจ้ะมันบ่ตาย แต่ว่ามันจืดเนาะมันจืดมันก็สิเป็นใบด่างใบหยังแหน่จั่งซี้แหมจ้ะมันชุ่มชื้นแรง อันนี้ในสวนข่าเนาะค่ะข่าเกษตรแดงน้อยเนาะ เฮาก็ปลูกไว้นะคะ บัดนี้เอื้อยนิถาสิมีแนวให้เบิ่งอยู่อันหนึ่งนะคะก็บ่กล้าเข้าไปใกล้เนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยสายพันธุ์หนึ่งที่เอื้อยนิถามีเนาะ มื้อเช้ามีผู้มายามเนาะค่ะผู้มาหาเนาะ เป็นเพื่อนนะคะ ทางอำเภอเมืองจันทน์เนาะค่ะ พอดีเพิ่นมาหาเพิ่นเลยว่ามันเป็นพันธุ์ อิหยังสายพันธุ์น้ำว้าปากซองเพิ่นว่าสิจักมันแม่นบ่แม่นเอื้อยนิถาก็บ่ฮู้ดอกจ้ะเพราะว่าเอื้อยนิถาปลูกกล้วยนี่ก็คือปลูก โดยใจฮักแหมจ้ะปลูกแบบว่าเฮามีที่ก็คือปลูกจั่งซี้นะก็บ่ค่อยได้คิดอิหยังหลายเนาะนะคะให้แต่มันเป็นกล้วยออกมาจั่งซี้นะ แต่ว่าลักษณะต้นเพิ่นต้นใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องเนี่ย มันสิมีต้นมันสิมี10กว่ากอที่ได้แนวมาจากป้านะคะ ไปขอคุณป้าเพิ่นเนาะเห็นของเพิ่นงามก็เลยไปขอเพิ่นจั่งซี้แหมจ้ะเพิ่นก็ให้มา มันจะเป็นใบแข็งๆแบบจั่งซี้นะจ๊ะลักษณะใบเนาะ มันจะเป็นใบแข็งๆใบเหมือนกล้วยตานีเนาะ แม่นบ่ใบแข็งๆจั่งซี้แม่จ้ะก็บ่หันเข้าใกล้แม่จ้ะมันมีตอเนาะ เนี่ยตอมันอยู่ในนี่แม่จ้ะนี่ ตอมันมากินน้ำกล้วยแม่จ้ะน้ำเขาเอิ้นว่าน้ำหวานของกล้วยเนาะมันสิมีตอสิแม่จ้ะเอื้อยนิถาก็บ่หันเข้าใกล้แม่จ้ะนี่ เนี่ยมันก็ยังสิถอกไปอีก มันก็ได้1หวี2หวี3หวี4หวี5หวี6หวี7หวี8หวี9หวีนะคะ อันนี้ได้9หวีเนาะจ้ะ ลักษณะของกล้วยก็จะเป็นต้นใหญ่แห้งเด้อจ้ะ สูงแห้งแล้วก็ใหญ่แห้งเนาะค่ะ สังเกตเอื้อยนิถาก็สิประมาณนี้นะคะ สูง160แต่ว่าต้นนี้มันก็สิสูงขึ้นไป นะคะ ยื้อเบิ่งเอานะจ๊ะ ก็จะสูงแล้วใบกล้วยมันสิใหญ่ อันนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่เนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสายพันธุ์หยัง นี่คือลูกกล้วยนะคะ ลูก เอื้อยนิถาบ่กล้าเข้าไปทำความสะอาดแม่จ๋า บ่กล้าเข้าไปเพราะว่าหยัง มันมีตอแม่จ๋า มันมีตอ ตอมันอยู่ทางในเนาะค่ะ ตอมันสิอยู่ทางในเนาะ มันสิมากินอันน้ำหวานของกล้วยเนาะจ้ะ ส่วนต้นน้อยเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าผู้ติดตามหรือว่าผู้ที่เข้ามาชมเนาะ อันในส่วนของอันนี้ช่องยูทูบเอื้อยนิถาเนี่ย คือสายพันธุ์หยัง ถ้าผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อนะคะ แนะนำมาให้แหน่นะคะ ว่ามันแม่นกล้วยพันธุ์อีหยัง นี่เนาะจ้ะ นี่มันก็สิเป็นพันธุ์จั่งซี้จ้ะ ลักษณะลำต้นมันก็สิเป็นจั่งซี้ เอื้อยได้มา 20 กว่าเหง้าแม่จ้ะ ได้มา 10 กว่าเหง้าเนาะ ค่ะ ได้ 10 กว่าเหง้า บัดตานี้ก็สิพาย่างมาเยี่ยมชมทางพี้เบิ่งนะคะ ส่วนนี้เฮาก็ปลูกมะเงาะค่ะ มะเงาะเฮาก็มี เฮาก็จะปลูกเท่าที่เฮาปลูกได้แม่จ้ะ แซมไปก่อนจั่งซี้นะ พาชมสวนยามแลงๆ เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็สิปลูกเงาะจ้ะ ปลูกเงาะ แต่ว่าอยากฮกแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่ามันบ่ได้ตัดแหม บ่ทันได้ตัดทำความสะอาดปานใดจ้ะ อันนี้ก็จะปลูกเงาะ คือว่าการปลูกต้นไม้ของเอื้อยนิถาก็จะประมาณนี้ค่ะ บ่ค่อยได้พิถีพิถันเนาะนะคะ ก็ลักษณะว่าปลูกบ่ได้พิถีพิถันก็คล้ายๆ กับว่าปลูกลงไปก่อนจั่งซี้แหมจ้ะ ค่อยบำรุงทีหลัง คือปลูกให้มันติดฮากก่อนจั่งซี้นะ เฮาค่อยบำรุงนะจ๊ะ ถอดยอดแล้วนะคะ เฮ็ดแบบจั่งใดล่ะ คนเฮาปลูกมันก็ การปลูกมันก็บ่คือกันเนาะนะคะ แล้วแต่ความถนัดก็บ่มี มันบ่สามารถที่จะแบบว่า บางคนก็อาจจะบำรุงหลายตายจ่อยจั่งซี้นะ บางคนอาจจะบ่บำรุงเลยก็ตายคือกันจั่งซี้ มันก็ว่าให้บ่ได้จั่งซี้เนาะจ้ะ อันนี้กล้วยน้ำว้าเนาะค่ะ กล้วยน้ำว้า ส่วนในระหว่างสายทางกะ เฮาก็จะปลูกต้นไม้ไปนำจั่งซี้นะจ้ะ ต้นนี้ก็ต้นลองกองเนาะ อันนี้สวนผลไม้ของเฮานะคะ เพิ่งได้ปลูกปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้ว แต่ว่าต้นไม้ที่ปลูกปีที่แล้วรู้สึกว่ามันสิตายแม่จ้ะ ที่ตายคือว่ามันชุ่มชื้นแฮง พี่น้องก็สิได้ยินว่าศรีสะเกษน้ำท่วมเนาะ มันก็สิจื้นแฮง บัดนี้เฮาลงผลไม้ใหม่มันก็เลยตาย แต่ว่าปีนี้บ่เป็นหยังค่ะ ปีนี้ดีอยู่ ครับ ตัวนี้เนาะ อยู่สวนลูก อยู่สวน นี่ กินได้ กินได้ลูก กินได้ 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 ลูกชายโทรมาถามข้าวต้มเนาะจ้ะ หิวมาแต่ รด. อันนี้ต้นบักม่วง ปลูกปีที่แล้วเด้จ้ะ อย่างงามเลยเด้ เฮาปลูกปีที่แล้วจ้ะ ปีที่แล้วนี่ เฮาปลูกต้นบักม่วงบ่ตายพอต้นเลยจ้ะ เพราะว่าดินศรีสะเกษเฮาเนาะ ฝั่งของอำเภอ อันฝ่ายของทางโพธิ์ศรีสุวรรณ มันสิบ่แม่นดินแบบกันทรลักษ์เนาะ เพราะว่ามันสิเป็นดินที่แบบว่าดินล้วนปนทราย ก็จะมักอยู่ที่ต้นบักมี่แม่จ้ะ ขนุนกับบักม่วงค่ะ สิปลูกเป็นอีหลีตัวนี้ อันนี้ต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงเนาะ พาชมสวนเนาะจ้ะ นี่ ชมสวนเนาะจ้ะ นี่ก็ต้นมะม่วงอีกต้นหนึ่งจ้ะ หลายสายพันธุ์เนาะจ้ะ เฮาปลูกทุกสายพันธุ์แหม นี่คือบ่แม่นสวนของโคกหนองนาเด้อจ้ะ ตัวนี้เป็นสวนนะคะ ชมสวนเนาะ อันนี้ก็ต้นมะม่วง ในโซนของมะม่วงเฮาจั่งซี้นะจ้ะ งามเด้อจ้ะ อุดมสมบูรณ์แฮงนะคะ ส่วนทางกล้วยก็สิมีตายแหน่ใบเหลือง เพราะมันสลดน้ำเด้อจ้ะ บ่อนใดมันหลุบแฮง อันนี้ก็ต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะม่วงกะ ต้นนี้นอกฤดู ก็มีหน่วยอยู่ดอกจ้ะ หน่วยหนึ่ง <laughs> ก็เพิ่งปลูกค่ะ ต้นนี้เนาะ ต้นมะม่วงกะงามอยู่จ้ะ อันนี้แล้งๆ เนาะค่ะเนาะ ก็มีต้นมะม่วงที่มันปลูกเป็นนะคะ ส่วน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนของในขอบเนาะจ้ะ ส่วนข้างในก็คือเป็นสวนใหญ่อยู่จ้ะ สวนกล้วยก็สิใหญ่อยู่จ้ะ ฟัง แต่ว่ากำลังตั้งท้องจ้ะ กล้วยกำลังตั้งท้องเด้อจ้ะนี่ กล้วยนี่มันมาลูกแม่จ้ะ มันกำลังตั้งท้องอยู่เนาะ ค่ะ จักหน่อยก็คือสิถอกกันหมดแล้วล่ะนะคะ ก็มีทยอยถอกแหน่อยู่นะคะ เดี๋ยวเอื้อยนิถาสิพาย่างเนาะนะคะ หลังจากถัดจากต้นมะม่วงเนาะ ในขอบมันเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็สิพาเลาะเนาะจ้ะ อันนี้ทางขอบเฮาก็สิปลูกหมากปลูกหยังแล้วแต่เฮามีเนาะจ้ะ แล้วแต่เฮาหาได้นะคะ เฮาก็สิปลูกของเฮาสิเนาะ อันนี้เฮาก็สิพาเลาะ เลาะมาก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พาพี่น้องชมสวนยามแลงๆ ข้างๆ ก็สวนข่าเนาะจ้ะ ฝั่งนี้สิเป็นฝั่งข่า ตัวนี้ข่าเกษตรแดงหน่อยเนาะจ้ะ อันนี้เฮาก็มีแซมโดยหมากนะคะ มีหมากแซมทั้งขอบมันเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิมีกล้วยมีหยังนะคะ ปลูกไว้จ้ะ อันนี้เฮาก็กล้วยทั้งพี้มันก็เริ่มมีหน่วยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าด้วยวังหนึ่งนี่ก็คือมันซบแล้งแน่เนาะพี่น้อง มันก็กล้วยก็สิบ่ค่อยเครือใหญ่เนาะ มันบ่คือพันธุ์ที่เอื้อยนิถาเว้าวังหั้น มันก็สิประมาณนี้ ที่บ่ได้ตัดตัวนี้นี่บ่แม่นหยังเด้ค่ะ เพราะว่าเขามาตัดบ่ได้วังหั้นน่ะ ก็คือว่าตอมันมากินน้ำในนี่ ก็เลยบ่หาญนะคะ ก็เลยว่าให้ตอให้น้ำมันหมดแล้ว จะค่อยมาตัดออกทีหลังเอาจั่งซี้นะคะ นี่ต้นนี้ก็คือกันนะจ๊ะ ก็คือกัน เพราะว่าต่อเนาะ ก็ต่อไผก็จักสิเสี่ยงจั่งใดแล้วเนาะ ต่อเนาะค่ะ ต่อหลายอีหลีจ้ะ อันนี้ ฝั่งนี้ก็สิถอกหลายหลายเครืออยู่เนาะจ้ะ นี่ค่ะ ก็งามอยู่เด้จ้ะ สมบูรณ์ดีอยู่ค่ะ นี่เอื้อยนิถาก็สิพาเลาะเนาะ แซมด้วยต้นหมากตลอดเลยนะคะ ต้นหมากเฮาก็สิแซมไปนะคะ บ่ฮู้ว่าสิได้ผลผลิตจั่งใดดอกค่ะ เพราะว่าก็เฮ็ดไปซื่อๆ จั่งซี้นะคะ เฮ็ดไปแบบว่าความสุขเนาะ ความที่แบบว่าเฮาพอมีเวลาว่างเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้นะคะ แต่ว่าก็ได้ผลอยู่เด้จ้ะ กล้วยก็ได้ขายอยู่ นี่เด้อค่ะ อาจสิหน่วยบ่ใหญ่ปานใด เพราะว่ามันซบแล้ง แต่ว่าอันสุดรุ่นที่มันสิออกเครือนี่มันสิงามอยู่นะคะ มันสิได้เครือใหญ่อยู่ เพราะว่าสังเกตว่าต้นเขาอ้วน พอต้นเขาอ้วนปุ๊บนี่เขาสิได้เครือใหญ่ให้เฮาทันที เบิ่งจากลักษณะนี่ต้นที่มันท้องเนาะค่ะ มันก็จะงามจั่งซี้เนาะ ต้นที่กล้วยท้องนี่เน่เนาะค่ะ กล้วยมันก็มาลูกเนาะ คือคนนั่นล่ะจ้ะ อันนี้เฮาก็ฝั่งนี้เฮาก็พามาเลาะเนาะค่ะเนาะ เลาะเบิ่งทางขอบเนาะจ้ะ ทางขอบ เฮาก็สิปลูกหยังแหน่จั่งซี้แหมจ้ะ อันนี้ก็สิแซมด้วยผักติ้วค่ะ เฮาก็สิมีผักติ้ว แล้วก็มีกล้วยนี่ล่ะจ้ะ แซม ผักติ้วก็ขายก็ได้เงินอยู่เด้จ้ะ ก็กำละ 5 บาทเนาะนะคะ คันเฮามีเฮาก็ได้ตัดไปส่งเพิ่นจั่งซี้นะ นี่จ้ะ ผักติ้วก็เป็นนะคะ ก็แซมไปด้วยผักติ้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีหญ้ามีหยังมันก็ขึ้นไปตามเรื่องของมันนั่นล่ะจ้ะ อันนี้ผักติ้วเฮาเนาะค่ะ แล้วก็จะแซมไปเรื่อยๆ นะคะ ผักติ้วเพิ่งปลูกหว่างนึงนี่ค่ะ ปลูกบ่ทันถึงเดือนเลยค่ะ ประมาณ ว่าบ่เดือนก็เดือนกว่าๆ อยู่ดอกค่ะ เนี่ยเฮาก็จะแซมไปค่ะ มันเป็นฮั้วเป็นสวนแม่จ้ะ เป็นฮั้วเป็นสวน ก็ว่าสิตัดก็ว่าอันหญ้ามันมีหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบ่ได้ตัดให้งัวจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็จะแซมไป ย่างไปทางหน้าลืมเอารองเท้าบูทมานะคะ คือสิย่างยากเนาะพี่น้อง อันนี้เอื้อยนิถาก็พาชมบรรยากาศเนาะค่ะ ในฝั่งทางที่เฮาปลูกไว้นะคะ สวนนี่ใหญ่อยู่เด้ค่ะ สวน บ่แม่นฝั่งโคกหนองนาเนาะจ้ะ อันนี้เป็นสวนเนาะค่ะ สวนผลไม้นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าผลไม้ก็บ่แม่นผลไม้แบบว่าอันนั้นดอก เป็นผลไม้ของเฮาค่ะ ผลไม้แบบว่าเฮาปลูกกินเองหยังประมาณนี้นะคะ เป็นครัวเรือนของเฮา ก็รู้สึกว่ามันสิอ้วนแล้วมันก็สิใหญ่นะคะ อันนี้ในส่วนของสวนเนาะนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เอื้อยนิถากะพาเยี่ยมชมนะคะ บรรยากาศนะคะ สวนกล้วยนะคะ หรือสวนผลไม้ที่ปลูกตามแบบว่าจั่งใดล่ะ แบบว่าคือว่าเฮาเฮ็ดสวนของเฮาแล้วก็ปลูกแบบว่าได้กิน หวังกินแบบในครอบครัวจั่งซี้แหมจ้ะ ก็คือว่าได้มาพาพี่น้องได้มาเยี่ยมชมเนาะค่ะเนาะ เยี่ยมชมสวนนะคะ ยามแลงๆ นะคะ จั่งใดกะขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาติดตามเอื้อยนิถา จันทร์สุวรรณ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ จันทร์สุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆ นะคะ ในมื้อนี้นะคะ ทุกคลิปที่ผ่านมาที่ท่านได้มาเบิ่ง ได้มาให้ความสนใจนะคะ มีเรื่องสาระแหน่ บ่สาระแหน่นะคะ แต่ว่าก็ได้ถ่ายทอดให้กับพี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าในส่วนของนิถา จันทร์สุวรรณนี่นะคะ ส่วนมากก็จะเน้นพวกการเลี้ยงสัตว์กับปลูกพืชนี่ล่ะจ้ะ เพราะว่ามันมีในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ได้ไปเยี่ยมสวนอื่นเพิ่นก็จะมีโอกาสก็จะลงนะคะ ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะ บ่าหาผู้ใดเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นถูกใจ หรือเพิ่นเป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ ก็เฮาก็เอาไปปรับใช้ในครัวเรือนเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เบิ่งด้วยความบันเทิงแหน่ ความชอบความมักแหน่จั่งซี้เนาะจ้ะ จั่งใดก็ขอฝากติดตามนะคะ ช่องจันทร์สุวรรณ วิถีชีวิตบ้านๆ นะคะ ของบ้านเฮานะคะ อันนี้ทุกคลิปทุกวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นหมู่กันในเด้อจ้าเด้อ ให้กำลังใจกันเนาะจ้า ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอสวัสดีค่ะ